ย้อนกลับไปก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ เคยตามหาความสำเร็จ แล้วก็ไปมาเยอะมากทุกคนไปมาเยอะมากไป มาหลายที่ไปมา มาหลายที่ไปมาหลายอย่าง แล้วมีครั้งหนึ่งอ่ะเขาจัดคอร์สแคมป์สัมมนาแบบเนี้ยแล้วครั้งนั้นอ่ะความรู้สึกของเราอ่ะลึกๆอ่ะเขาไม่อยากมางานนี้ ความรู้สึกของเราไม่อยากไปงานนี้ แต่ครั้งนั้นเราฝืนเราฝืนความรู้สึกตัวเอง และก็ไปงานนี้ แล้วตอนที่อยู่ในงานอ่ะ มันไม่สนุกเลยอ่ะ มันไม่ไม่สนุกไม่ happy ไม่ enjoy เพราะว่า จุดเริ่มต้นครั้งแรกเลยอ่ะความรู้สึกเราอ่ะเขาไม่อยากมางานนี้เขาไม่อยากไปแต่เราฝืนไง แล้วพอเสร็จจากงานอ่ะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเสร็จจากงานพอกลับมาปุ๊บอ่ะ ไม่สบายตัวเองอ่ะไม่สบายแล้วก็เจ็บป่วย เลยทำให้เราอ่ะตระหนักรู้เลยว่าอ๋อ เราอ่ะไม่ฟังเสียงตัวเอง ไม่ฟังร่างกายตัวเอง เขาไม่อยากมานะ เขาไม่อยากไปแต่เราฝืน เราฝืนเราเออเราทำตามคนอื่น เราฟังเสียงภายนอก เราไม่ได้ฟังเสียงตัวเองเลย ร่างกายของเราอ่ะเขาก็เลยปะทุประท้วงออกมาด้วยอาการเจ็บป่วยแบบนี้ทำให้ได้เรียนรู้เรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นว่า ให้เราฟังเสียงตัวเองด้วย ฟังหัวใจตัวเอง ฟังความรู้สึกตัวเอง ฟังร่างกายตัวเอง ตื่นมากๆเลย ตื่นกับเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็เสียงภายในของเราอ่ะเขาชัดเจน เขาเพียว เขาบริสุทธิ์ที่สุดแล้วอ่ะทุกคน